มันปลื้มใจภูมิใจขนาดไหนกับครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราแบบได้อันดับหนึ่งเทรนด์โลกอะไรเงี้ย แล้วก็1 ล้านทวิต1 ล้านกว่าทวิต
เหมือนได้เหรียญทองโอลิมปิกอ่ะ
อืมจากคราวที่แล้วยังบอกได้เหรียญเงินใช่ไหม
เออ ใช่ใช่ คือมันโอ้ที่สุดในชีวิตแล้วอะ ไม่คิดว่า จะได้มีส่วนร่วมกับอะไรที่มันเป็นสากลขนาดเนี้ยระดับโลกขนาดเนี้ย
อืมอืม
เออมันไปไกลมากเลย มัน
อืมอ่ะสำหรับยินล่ะ
เออไกลมากจริง
สำหรับยินเป็นไงความรู้สึกต่าง
มันดีใจจนพูดไม่ออกเลยอ่ะเราทั้งหมด3คนที่อยู่ ในห้องนี้มัน
ๆอืมอืม
ยิ้มไม่หยุดเลยนะตั้งแต่พอเราเห็น
มีคนร้องไห้ด้วยได้ข่าว
พอ
มีคนร้องไห้ด้วย
ขึ้นทวิตเตอร์อันดับหนึ่งในไทยแล้วก็
มีคนร้องไห้ด้วย
คือมันดีใจแล้วอ่ะแล้วอย่าง ผมไม่ได้คาดหวังก็เขาคาดหวังแหละอยากให้มันได้ที่หนึ่งอ่ะแต่แบบ
อืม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  เราก็ไม่คิดอ่ะ
ผมเชื่อว่ามันยากอ่ะมันยากแล้ว ค่อนข้างมันปลื้มปิติมันปลื้มใจที่ทุกคนรักพวกเราจนทำให้มันเกิดขึ้นนะครับ
อืม
ดีใจจริงๆนะ
คือครั้งหนึ่งในชีวิตใครจะแบบไปได้ขึ้นอย่างเงี้ยมันไม่มีเลยนะ
มันคือที่สุดในชีวิตแล้วที่เราได้ไปทั้งที่หนึ่งเทรนโลกที่หนึ่งเทรนไทยแล้วก็ติด
น้อยมาก อืม หลายๆประเทศ
เทรนอีกหลายๆประเทศแล้วก็
แล้วก็ล้านทวิตอ่ะ
มันสูงสุดในชีวิตเราแล้วตอนนี้มันคือ1 ล้านทวิตครับผม
แล้ว 1 ล้านกว่าทวิตอะมันเกินคนนะ
มันเกินกว่าที่พวกเราเกิดมาแล้วเจอผมสำหรับผม20 กว่าปีอันนี้เป็นอะไรที่มัน
เออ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 อ่ะพูดถึง
รู้สึกเป็นหนึ่งในความสำเร็จชีวิตอ่ะมันสามารถไปเล่าต่อใน
อืม
อนาคตเป็นเรื่องเล่าของเราได้อ่ะ
ใช่ ยันลูกบวชเลย
มันเป็นหนึ่งบทของชีวิตเราที่มันถือว่า
อืม
success นะครับผม
นี่แบบถ้าสมมติพ่อกับแม่รู้คงแบบปลื้มใจอะเนาะ ว่า